สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปที่สถานีรถไฟสวรรคโลกนะคะปาย่าตีนะคะ ไปจองตั๋วกลับกรุงเทพค่ะ นี่เลยค่ะ เรากำลังจองตั๋วกันอยู่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพาเด็กๆไปชมบรรยากาศของสถานีรถไฟซึ่ง สถานีนี้เราไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ค่ะ ไม่ค่อยได้มาสัมผัส เพราะว่าเป็นสถานีเล็กๆ คน เดินทางไม่เยอะนะคะ เราก็ดูนี่ค่ะ ป้ายแบบโบราณค่ะ สวรรคโลกนะคะ เป็นเมืองประวัติศาสตร์อีกที่หนึ่งพอดีมีขบวนรถไฟมาพอดีเลยค่ะวันนี้ ซึ่งเรามาตอนประมาณ 11 โมงนะคะ ก็จะได้เจอขบวนรถไฟแบบนี้ค่ะ บ้านเรามีรถไฟลงไม่หลายขบวนนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ใจดีมากเลยค่ะ ให้เด็กๆมาถ่ายรูปกับรถไฟนะคะ แล้วก็ขึ้นไปดูบนรถไฟค่ะ ซึ่งเด็กๆไม่เคยนั่งรถไฟแบบนี้นะคะ สักวันหนึ่งต้องพาพวกเด็กๆนั่งรถไฟแบบนี้ เพื่อเดินทางชมบรรยากาศ ทุ่งนาทุ่งหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้บรรยากาศได้ feel มากเลยค่ะ พาชมบรรยากาศเสร็จแล้วตอนนี้เราก็จองรถตั๋วรถไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านได้เลยค่ะ ถ้าไงใครมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวบ้านเราได้นะคะศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ บ๊ายบายค่ะ